สวัสดีครับเพลงครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดูสเปคมือถือจากค่ายโนเกียนะครับนั่นก็คือรุ่น NOKIA XR20 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดนะครับสำหรับรุ่น NOKIA XR20 รุ่นนี้เป็นมือถือจากค่ายโนเกียที่รองรับ 5G ด้วยนะครับจะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับโนเกียรุ่น XR20 5G รุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวในเดือนกรกฎาคมปี 2021 มาพร้อมกับจอ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ให้จอมาเป็น Full HD Plus นะครับส่วนรูปแบบของหน้าจอใช้จอเป็น Punch Hole Display หรือจอที่มีรูสำหรับกล้องหน้ามาพร้อมกับค่าความละเอียดอยู่ที่ 2,400 คูณ 1,080 พิกเซลและค่า PPI อยู่ที่ประมาณ 395 PPI นะครับส่วนทางด้านของค่า refresh rate รุ่นนี้จะให้มาที่ 60 Hz ทางด้านของชิปเซ็ตของรุ่น NOKIA XR20 5G รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับขุมพลังของ Qualcomm Snapdragon480 Octa-Core ความเร็วของ Snapdragon480 รุ่นนี้จะอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับส่วน GPU เลือกใช้เป็น Adreno 619 สำหรับชิปเซ็ตของ Snapdragon รุ่นนี้นะครับก็เปิดตัวเมื่อต้นปี 2564 นี้เองเรามาดูที่เรื่องของระบบปฏิบัติการกันบ้างนะครับสำหรับรุ่น NOKIA XR20 นะครับก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 นะครับและเขายังรองรับการอัปเดตระบบปฏิบัติการนะครับ3 ปีรวมไปถึงอัปเดตในส่วนของระบบความปลอดภัย 4 ปีด้วยนะครับเรียกได้ว่าใช้กันไปยาวๆเลยสำหรับทางด้านของ RAM นะครับให้มาอยู่ที่ 6 GB ROM ให้มาที่ 128 GB นะครับและในรุ่นนี้ก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่ 512 GB สำหรับข้อมูลในเรื่องของกล้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้กล้องมาที่กี่ตัวกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังให้มาอยู่ที่ 2 เลนส์นะครับเลนส์หลักความละเอียดจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มาดูในเรื่องของ Bluetooth กันบ้างนะครับมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน 5.1 พอร์ตการเชื่อมต่อใช้เป็น USB Type C 3.0 รูหูฟังมีขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับส่วนแบตเตอรี่ให้มาที่ 4,630 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับและรองรับชาร์จไร้สายอีก 15 วัตต์ ส่วนระบบอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาใน NOKIA XR20 ในรุ่นนี้นะครับก็รองรับในส่วนของการกันน้ำนะครับกันฝุ่นนะครับในระดับ IP68 ด้วยนะครับและรองรับการสแกนลายนิ้วมือข้างตัวเครื่องส่วนสีที่วางจำหน่ายในตอนนี้นะครับก็มีอยู่2สีสีดำและสีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูราคาเปิดตัวกันบ้างนะครับสำหรับราคาเปิดตัวที่ต่างประเทศอยู่ที่ราวๆประมาณ 18,000 ถึง 19,500 บาทนะครับสำหรับในรุ่น NOKIA XR20 5G ส่วนในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีประกาศราคาและวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ต้องรอติดตามดูอีกครั้ง สำหรับใครที่สนใจที่จะดูข้อมูลหรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของ NOKIA รุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปที่เว็บของ NOKIA ได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของรุ่น NOKIA XR20 5G ที่เราได้นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดอื่นใดหรืออธิบายสเปคอื่นใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และแนะนำให้หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อมาใช้ด้วยสำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ